เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องปล่อยมาใช่ไหมต้องปล่อยเส้นนู้นมาเนี่ย
ไปตามตามไปก่อน ไม่ไม่ไม่ตามไปก่อนตามไปเรื่อยๆก่อนปล่อยไปปล่อยไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อติดสายลอย
ไม่ได้ไม่ได้เล่นพุ่ม เป็นเรื่องของแกไม่เกี่ยวกัน
ไม่ไม่ติดสายลอยอยู่สายลอยเส้นขวา
ไม่เกี่ยวขึ้นมาก่อนเลย
โอ้
อะไรมงมั้ย
มง นัวข้าวมาแล้ว
มงมงมงโฉมโฉม
ชมครับ
โฉมงามหรือเปล่าก็ไม่รู้มันลำอยู่น่าจะเป็นโฉมงามมั้ง
โฉมใหญ่เขาว่าจิกยากอะพี่
ฮะ
โฉมใหญ่
โอ้กันได้แล้วแต่วันนี้
หายาก
น่าจะเป็นไอ้โฉมแล้ว ใหญ่โตเลยโฉมงามอลามแท้
ขาวมาแล้วครับขาวมาแล้ว
มันต้อง มันต้องใช้ความพยายามสูงตัวนี้
แล้วก็พันมันไอ้ดาวเนอร์ เล่นขึ้นมาก่อนนะ ไม่ได้มันไปนั่นอยู่
ขาวแล้วครับ
โฉมโฉม ลำมาวันนี้โฉมแน่
สวยดีนะอยู่ในน้ำ
ลอยแล้วโฉมงาม ติดตรงไหนมันนะ
ใช้เหยื่อสีเขียวไหมพี่
โอ้ที่ยาสายสอง
อ้าวติดพุง
เดี๋ยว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 เพิ่งเพิ่ง
นั่นเลยว่าผู้วิ่งนัก เปียเปีย
เกี่ยวว่ามึง
ปลาอะไรพี่
มงเปีย
โฉมงาม โอ้ยติดกลางติดกลางลังเลย
ติดสายผมด้วยใช่ไหม
โฉมหรือเปีย อ๋อโฉมครับโฉม
โฉมงาม โฉมงามนะครับ
ติดสายผมด้วยใช่ไหม